โอ้โหวันนี้พามาชมพญาไร้ใบสวยๆฮะนะฟอร์มสวยมากเลยของน้าเล็ก นี่ ก็ถือว่าเป็นไม้ประดับที่ ใช้ตกแต่งสวนได้สวยงาม ก็เป็นไม้ตระกูลยูโฟเบียครับผม สวยงามมากๆเลย หลายคนก็กำลังมองหากันอยู่นะ เนี่ย ถ้าฟอร์มแจ่มๆแบบนี้ก็ถือว่า ราคาใช้ได้เลยทีเดียว
ช่องจิตในสารพีท่านจะได้เรียนรู้กับเรื่องราวที่หลากหลายไปกับน้าเล็ก อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนการลงคลิปใหม่ๆ
สวัสดีครับวันนี้น้าเล็กพามาชมไม้สวยๆของน้าเล็กยามค่ำคืนกันบ้าง นะมันดูโดดเด่นทีเดียวนะ เพราะว่ามองแล้วไม่เห็นใบเลย ก็คือพญาไร้ใบนั่นเอง คือปกติเขาก็จะมีใบนะเห็นไหมใบเล็กๆนะ ตามกิ่งของเขาเห็นโผล่ตัง มันเล็กมาก แล้วมันก็จะ ร่วงหายไปนะก็จะเห็นแต่กิ่ง นะเขาก็เลยเรียกว่า พญาไร้ใบ นะ ก็เป็นไม้ตระกูลของพวกยางพาราฮะ พวกนี้คือให้น้ำยางเยอะเลย เนี่ย เป็นตระกูลพวกยูโฟเบียนะฮะ ก็เป็นไม้ประดับที่ถือว่าสวยงามนะ เดี๋ยวนี้ ถือว่าเป็นไม้เศรษฐกิจเลยล่ะ ในวงการการจัดสวนการ ทำไม้ประดับไม้ฟอกอากาศเนี่ย นี่แหละฮะ เนี่ยเขาขายกันนะ เป็นกิ่งนะเนี่ยขายเป็นกิ่งกิ่งแบบเนี้ยนะตัดกิ่งขายกิ่งละประมาณสัก5 บาท6 บาทนะ ก็แล้วแต่ฮะ กิ่งสวยๆก็10 บาท แต่ถ้าชำติดแล้วหรือติดแบบนี้เนี่ยโอ้ต้นราคาหลายร้อยนะเนี่ยนะถ้าเป็น แบบ ฟอร์มสวยๆแบบนี้ หลายคนก็อยากจะได้ไปชำไปปลูกมันปลูกง่ายฮะนะ มันสามารถที่จะ ตัด จัดแต่งสวนอะไรเนี่ยโอ้โหได้หลากหลายเลยนะ เพราะความแปลกนะ โดดเด่นของเขาตรงที่มันไร้ใบนี่แหละและสีเขียวสวยงามด้วยนะฮะเป็นกิ่งเป็นก้านที่สวย ดู สวยเป็นตะข่ายเป็นนะฮะ ดูมุมไหนก็สวยฮะนะ ที่น้าเล็กเคยถ่ายให้ดูก็เป็นเขากวางนะแต่อันนี้แบบกลมๆธรรมดาแบบไทยๆเรานะฮะ น้าเล็กก็มีต้นใหญ่อยู่นะต้นใหญ่สูงประมาณสักรวม2 เมตรกว่าๆนะ ขนาดใหญ่พอสมควรนะ พวกนี้ก็น้าเล็กก็ตัดแบ่งชำนะ ใครสนใจอยากจะสั่งอยากจะ ได้ก็ติดต่อมาได้เลยฮะนะ อ่ะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็เก็บมาฝากกันเพียงเท่านี้ครับผมครับขอบคุณครับที่ตามรับชมน้าเล็กกิตนัย Channel สวัสดีครับ